หลังจากตัดนะครับ ก็เข้าห้องอบนะครับ อบทำไมก็อบเพื่อลดการคายน้ำแล้วก็ให้รากเขาเจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับ ก็คือถ้าเราล่อรากไว้ดีๆแล้วอ่ะ แป๊บเดียวครับเขาก็จะ สวัสดีครับ หลังจากตัดนะครับ ก็เข้าห้องอบนะครับ อบทำไมก็อบเพื่อลดการคายน้ำแล้วก็ ให้รากเขาเจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับ ก็คือถ้าเราล่อรากไว้ดีๆแล้วอ่ะ แป๊บเดียวครับเขาก็จะแทงตาใหม่ขึ้นมา ก็อันนี้ไม้ยอดก็ต้องอบนะครับ เพราะว่ารากเขาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นะครับ ก็จะมีพวกนี้ก็จะมีไม้ตอ ก็พยายามวางก็คือ วางไม่ให้ใบเขาชนกันนะครับ จะเป็นดีที่สุดนะครับ เพื่อลดการช้ำ
ตู้อบนี้ซื้อจาก Home Pro นะคะ เป็นรุ่นแบบทึบ แล้วก็ไม่มีหน้าต่างนะคะ
ไม่มีหน้าต่าง
แล้วก็พี่ตั้มก็ เอ่อ adapt apply จริงๆมันเป็นโรงเรือนปลูกนี่แหละ แต่ว่า
เรามาทำเป็นโรงเรือนอบ
เรามาทำเป็นโรงเรือนอบ ก็จะรองพื้นด้วยผ้ายาง แล้วก็ เททรายลงรองพื้นอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ได้วางข้อกี่ต้นคะ
ก็จะได้มา สองยอดกับอีกแปดข้อนะครับ จากต้นแม่สองต้น
อืม เป็นผลจากการเลี้ยงแล้วแบบปล่อยให้เขาโตขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ เราก็หั่นทีเดียวเลย
คือ ถ้าโรงเรือนเราไม่ได้ครับแค่เราก็กระจายเขาอยู่นะ เพราะว่าถ้าใบเขาชน ใบเขาชนกันบ่อยเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเขาจะช้ำได้ง่ายครับ เพราะไม้ ไม้เพิ่งตัดอะมันจะบอบบางนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะรดน้ำเขารอบแรก รอบเดียวครับรดน่าจะครั้งเดียวเลย แล้วก็แทบจะไม่ได้รดเพราะว่าน้ำเขาจะไม่ค่อยระเหย รดส่วนหนึ่งก็เพื่อว่า ปุ๋ยเขาจะได้ละลายนะครับ ในนี้ก็จะมีปุ๋ย เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าอบอย่างนี้ถามว่า ใบเขาจะเสียไหมก็ดูเขาขาวเยอะ มีโอกาสนะครับ ก็ ก็มาลุ้นกัน <laughs> เพราะว่ามันเขาเรียกว่าตรงสีขาวเขาช้ำได้ง่าย เอ๊ะหลังจากนั้นก็หมั่นสอดส่องทุกวัน <laughs> สวัสดีครับ บ๊ายบาย